แก้วสิงห์ดำครับอ้าวสวัสดีครับ
อ่าสิงห์ดำเป็นไงบ้างวันนี้โอ้โห
โอ้โหรองออสนำเลย
ฮะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอะไรนิดหน่อยอะไรนิดหน่อย โอ้โหไฟนี้มาแบบ มาแบบโอ้โห
ซ้อมดีครับ
ซ้อมดีซ้อมที่ไหน
ครับมีพวกพี่ๆ train ดีครับ
อ่า
ซ้อมอยู่บีเคครับ
อ๋อซ้อมอยู่พีเคเอาไม่ได้ซ้อมที่
นี่สุดเอ็กนะครับ
เก็บตัวอยู่บีเค
อ๋อไปเก็บตัวที่พีเคเนาะอ่าอ้าวแล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เกมการชกวันนี้
ก็ต่อยตามที่พวกพี่ๆแสงมณีทวนครับ
อ๋อตามแผนนะพี่เอ็กซ์ด้วยพี่สจด้วยเนาะ เราคุมเกมได้ช่วงยกไหน
ก็ตั้งแต่ยกสามครับ
ยกสามอ๋อสองยกแรกก็ยังมีเสียวอยู่ใช่ไหม อ่าได้อะไรบ้าง
ก็ได้ลูกถีบลูกเตะ
อ๋อลูกทีมลูกทีมนี่ เตรียมมาเลยเหรอ
ครับผมพี่แสงมณีเตรียมให้
โอ้โห ลูกลูกลูกทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นทีเด็ดเลยนะวันนี้นะเขากระโดนกระเด็นกระดอน
ครับ
อ่าเอานี่ก็กลับมาใช่ไหมเป็นการกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับตั้งแต่แพ้ภายหลังสามไฟหลัง
แพ้สามไฟติดแล้วโอ้โหวันนี้
แสดงว่าไปทำร่างกายมาไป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 ชาร์จบงชาร์จเบ็ดมา
เออดู พี่เคดูดิ โอ้โหวันนี้เต็มเหนียว
นะ เอาละอ่ะ
ทุกเอ้าวันนี้ขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ขอบคุณครับบังเอ่ย
ก็ขอบคุณท่านผจและ
อ่า
เอกชอดำเนินแล้วก็
ฮะ
อ่า
พี่เสียแขกครับแล้วก็ซอแอนครับแล้วก็
ครับ
อืม
อ่า
พวกพี่ๆในค่ายพี่เพชรครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่น้อง
ยี่สิบครับ
อายุยี่สิบปีจังหวัดไหน
คนโคราชครับ
อยู่โคราชฝากพี่น้องชาวโคราชหน่อยนะติดตามหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมต่อไปครับไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้
ครับ อ่าอ่า
สจหน่อยสจนะครับ
สจวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้
ก็ น้องมันก็ ตั้งใจครับตั้งใจมากเลย
ครับ
พวกที่ที่ train ไว้นะบอกว่าน้องมันตั้งใจมากเลยบางที
อ๋อ
ออกมันก็ยังเก่งๆยังออก
ครับ
ออกช้ากว่าเขาไปนิดนึงนิดนึงพอสาม
อ๋อ ยกไหนฮะยกไหนที่สจ เก่งๆเห็นน้องเก่งๆอ๋อครับผม
คือออกอาวุธช้ากว่าเขาหน่อย เก่งนิดนึงแต่พอมายกสามก็ถือว่าน้องคุมเกมได้แล้ว
อืมอืมครับ
คุมเกมได้แล้วตามที่สอนมาเลยมาก็ขอบคุณยัง
ครับ อ่า
น้องๆแล้วก็ที่ฝึกสอนของค่าย
ครับ
พีเคด้วยครับ
ครับ ครับวันนี้มีขีดให้น้องเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับอาชีพเป็นหมื่นครับ
โอ้อาชีพก่อนชกอยู่แล้วเนาะ
อ่า ครับผม
เอาพี่พี่สจเล็กฝากค่ายมวยหน่อยครับพี่
ครับก็ฝากแฟนๆหมัดมวยนะที่ดูชมทางบ้านแล้วก็ที่เวทีแล้วก็ที่ติดตาม
ครับ
ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ครับ ขอบอกว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับแล้วก็จะพัฒนาให้ดีๆขึ้นยิ่งขึ้นในในค่ายของเราก็พร้อมที่จะชกอีกหลายตัวฮะให้แฟนหมัดมวยได้
ครับผม
ได้ดูกันครับ
ครับผมอ่ะอีกคนหนึ่งพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์
เอาเอาสเปคนะสเปคนะไม่ได้คนนี้ไม่ได้เออ
พี่เอ็กซ์วันนี้วันนี้วันนี้
จอบจอบเฮียบจอบเฮียบ
วันนี้วันนี้แผนการชกนี่วางไว้ยังไง
ก็อย่าง เหมือนที่มันชกเลยครับ
โอ้คืออย่างนี้เลย
ไม่แลกไม่ปะทะไง
อืม
วันนี้แสดงว่าไม่ทำให้วันนี้
ถ้าไปบวกเขาเดี๋ยวพลาดไง
อ๋อครับผมครับผมมีมีอะไรที่
ครับ ปกติมันชอบบวกเขา
อ๋อมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างไหมฮะวันนี้
ครับ ออกอาวุธช้า
อ๋อ
หาอยู่นิดนึง
ต้องให้ไวกว่านี้หน่อย
เหมือนเหมือนเหมือนที่พี่สจเล็กบอกอะนะ
ครับเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา
จะ ให้ให้เร็วขึ้นกว่านี้
อืม
อ่า
ตอนนี้ชนะแล้วความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มกลับมาแล้วโอ้หลังจาก
มาแล้วดีนะ
แพ้สามไฟมันก็เนาะ
สามไฟเนาะ
ใจท้อตอนนี้มาแล้วตอนนี้มา
มวยนะ ครับครับ
อ่
แล้วเต็มร้อยแล้วเต็ม
ความมั่นใจมาแล้ว
า
ร้อยแล้ว
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับพี่เอกอ่ายินดีได้ยินดีได้ครับเอาแจ้งเกิดได้สำเร็จแล้วครับผม
อ่าขอบคุณมากอ่ายินดีนะครับสจยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ